ภาพที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ บางทีบางคนอาจจะได้เห็นภาพจากการไลฟ์สด ได้ไลฟ์สดได้ <laughs> ไลฟ์สด ว่าโฆษกบ้านนอก สถานีวิทยุบ้านนอก โอ้ เขาเจ้ามีการทำงานแบบนี้ตัวนะ เขาเจ้ามันสบาย สบาย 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 เอาแบบที่สบายใจเลยเหรอ <laughs> แม่นบ่แม่มี แม่บุญยัง แม่มีทั้งบ้านหยังก็บ้านจานน้อย ตำบลกุดน้ำใส อำเภอค้อวัง ยโสธรนี่ เราสิเว้าหยอกเว้าม่วนอยู่เสมอนะครับ เอาที่สบายใจเด้ออาจารย์ เอาที่สบายใจเด้อ ซั่นนะว่ามีเพลงดังของศิลปินลูกหลานเมืองยโสเฮานี่ล่ะเนาะ เรามักฟังนะครับ หมอโฆษกก็สิเฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดเอาแบบสำบายใจ คือว่า <laughs> โอ้ มีความสุขตามประสาเนาะพี่น้องครับ ครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สำหรับการติดตามของพี่น้องป้องปายเฮานะครับ ทั้งคลื่นครูพิณอีสาน ลูกหลานบ้านเฮา ผู้บ่าวบ้านค้อ รูปบ่หล่อแต่ใจดี เงินบ่มีจักแปะ แต่น้ำใจเกินละล้น เจิงแต่จนเอาให้ บ่มีไผอยากเว้าเวีย หมอจานแลนั่งเทแล คอยถ่าตั้งแต่เงิน ปะ มันยามใดก็เว้าแต่ความเก่าความเดิมนี่ <laughs> ซอยกันนี่เด้อ เบิ่งแยงกันครับ